ถ้าใครติดตามข่าวนะครับก็น่าจะเห็นนะครับว่ากองทัพอากาศนั้นได้มีการทุ่มงบนะครับจัดซื้อขีปนาวุธหรือว่า missile Air to Air เข้ามาประจำการเพิ่มเติมนะครับนั่นก็คือ IRIS-T ครับซึ่งเป็น Air to Air missile นะครับหรือว่าจรวดนั่นเองนะครับเอามาติดตั้งกับเครื่องบินรบในประเทศไทยเราเพื่อเอาไว้ต่อสู้นะครับซึ่งหลายๆคนก็ออกมาเป็นหลายเสียงนะครับเสียงหนึ่งก็บอกเออดีแล้วได้มีอาวุธใหม่ๆนะครับเข้ามาประจำการนะครับแต่อีกหลายๆคนนะครับก็บอกว่าซื้อมาทำไมอีกแล้วเนี่ยเยอะแยะมากมายเปลืองงบประมาณนะครับซึ่งแอดก็จะมาไขข้อกระจ่างนะครับว่าทำไมกองทัพอากาศไทยนั้นถึงต้องซื้อ IRIS-T เข้ามาประจำการนะครับและ IRIS-T นั้นสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับถ้าเกิดพร้อมๆกันแล้วก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่าเรื่องราวในวันนี้นะครับ เป็นการรายงานของแอดเองแล้วกันนะครับที่แอดนั้นได้ดูข่าวนะครับที่แบบ กองทัพอากาศนะครับได้มีการจัดซื้อนะครับ จรวดอากาศสู่อากาศ IRIS-T เข้ามาประจำการนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนเลยครับแบบว่าอ้าวซื้อมาอีกแล้วเหรอเบืองตังจังเลยเบืองตังอะไรเบืองงบประมาณแผ่นดินอะไรประมาณนี้นะครับและอีกหลายๆคนนะครับบอกว่าอุ้ยดีจังเลยซื้อมาอีกแล้วแล้ว IRIS-T เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างมันเป็นอาจรวดรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับงั้นก็ไปดูกันเลยครับซึ่งขออธิบายในส่วนแรกก่อนนะครับว่าทำไมกองทัพอากาศนั้นถึงต้องมีการจัดซื้อนะครับจรวดเข้ามาประจำการนะครับซึ่งอาจจะขออธิบายสั้นๆง่ายๆเลยนะครับว่าอาวุธนำวิถีนะครับที่ประเทศไทยเรามีประจำการหรืออาจจะเรียกสั้นๆว่าจรวดแล้วกันนะครับจรวดนี้นะครับเราก็จะมีหลายรุ่นหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ไนน์ ไอ Python โฟร์ นะครับ IRIS-T AMRAAM อะไรแล้วแต่นะครับมีอีกหลายๆรุ่นนะครับในกองทัพอากาศไทยเราแต่ทว่าอาวุธพวกนี้นะครับจรวดพวกนี้มันก็มีอายุการใช้งานนะครับเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับมีอายุการใช้งานหมดนะครับซึ่งเมื่อมีอายุการใช้งานแล้วนะครับเวลาครบอายุเนี่ยเราก็ต้องให้ engineer นะครับหรือว่าทางบริษัทผู้ผลิตนะครับเข้ามาตรวจเช็คสภาพว่าเออนะอาวุธชนิดนี้มันยังใช้งานได้อยู่นะครับจรวดอันนี้มันสามารถยังยิงได้อยู่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็สามารถนะครับให้ engineer เขาเข้ามาเช็คนะครับเป็นวงรอบวงรอบวงรอบจนไปถึงจุดสูงสุดแล้วครับที่ทางบริษัทเขาบอกว่าไม่สามารถที่จะเซ็นขยายอายุจรวดชนิดนี้ให้คุณได้แล้วนะครับเราต้องทำลายทิ้งแล้วอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเมื่อไปถึงจุดนั้นนะครับมันก็ต้องทำให้ระบบอาวุธหรือว่าจรวดที่ไทยเรามีอยู่ที่ต้อง ปลดประจำการไปอ่าปลดประจำการไปดีกว่านะครับปลดประจำการไปนั้นนะครับมันก็ขาดนะครับทำให้แผนป้องกันประเทศหรือว่าแผนที่ว่าปกป้องน่านฟ้าของกองทัพอากาศนั้นต้องมีอาวุธชนิดใหม่นะครับหรือว่าจรวดรุ่นใหม่เข้ามาประจำการทดแทนนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อได้มีการปลดประจำการของเก่าออกไปแล้วเนี่ย ก็ต้องมีรุ่นใหม่นะครับเข้ามาประจำการแทน ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็จะมีอาจรวดนะครับหลาย generation ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น generation ที่สองนะครับ generation ที่สาม และก็ generation ที่สี่นะครับเอาเป็นว่า generation ที่สามนะครับก็จะมีแบบ Python สามนะครับ เอ็ม ไนน์ เอ็ม อะไรประมาณนี้นะครับส่วน generation ที่สี่นะครับก็จะมี Python สี่นะครับ เอ็ม ไนน์ เอ็ม แปด นะครับแล้วก็ ไอ อาร์ เอส เอ็ม ซี ซี อะไรประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบอินฟราเรดนะครับแต่ถ้าว่าเมื่อมาถึงยุคนี้ครับยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นจรวดของ generation ที่ห้าครับซึ่ง generation ที่ห้าเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างใช่ครับ IRIS-T Python ห้า นะครับแล้วก็ เอ็ม ไนน์ เอ็กซ์ นะครับ เอ็ม ไนน์ Sidewinder อะไรพวกนี้นะครับมันก็ทำให้ กองทัพอากาศไทยนะครับก็ต้องมีจรวดนะครับที่มันรุ่นใหม่เข้ามาประจำการนั่นก็คือ IRIS-T นั่นเองนะครับซึ่งเมื่อได้ปลดของเก่าไปแล้วเนี่ยก็ต้องซื้อของใหม่เข้ามาประจำการนะครับเพื่ออะไรทำไมต้องซื้อของใหม่เข้ามาประจำการนะครับทำไมของเก่าที่เอามาแล้วต้องปลดออกไปนะครับของเก่าที่เอามาแล้วนะครับสมมุติว่าเราเอาไปใช้กับเครื่องบินครับเรายิงออกไปนะครับแต่ถ้าว่ามันไม่ไปล่ะเออมันคือวัตถุระเบิดนะครับเพื่อนๆความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยอ่าจรวดนะครับนัดหนึ่งประมาณร้อยสองร้อยล้านนะครับกับเครื่องบินลำละเป็น สี่ห้าพันล้านนะครับมันแลกกันไม่คุ้มนะครับเราก็เลยต้องเอาความปลอดภัยของเครื่องบินและผู้ใช้งานเป็นหลักนะครับเราก็เลยต้องปลดของที่แบบมันค้างสต็อกนะครับแล้วก็ทาง engineer เขาไม่อนุมัติให้ใช้แล้วนั่นเองนะครับปลดออกไปเราก็เลยได้มีการสั่งซื้อนะครับ IRIS-T เข้ามาประจำการแทนนั่นเองโดยครั้งนี้นะครับเราก็ได้มีการสั่งซื้อนะครับจากประเทศเยอรมนีนะครับก็ได้มีการทำสัญญงสัญญาอะไรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอรับของกันทีเดียวแล้วครับซึ่งการซื้อนี้นะครับก็ยังครอบคลุมนะครับไปถึงการส่งบุคลากรนะครับเข้าไปศึกษาและรู้จักกับ IRIS-T แบบละเอียดนะครับรวมไปถึงนวัตกรรมและข้อมูลอะไรต่างๆนะครับได้มีการแลกเปลี่ยนเพื่อประเทศเรานั้นจะเอามาพัฒนาต่อยอดได้นะครับหรือว่าเอามาสร้างของเราเองได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะเพื่อเพื่อนๆเข้าใจกันแล้วว่าทำไมกองทัพอากาศนั้นต้องมีการซื้อ IRIS-T เข้ามาประจำการเพิ่มเติมในกองทัพนะครับไม่ได้งบเหลือแต่มันจำเป็นต้องมีนะครับของพวกนี้นะครับ มีไว้ไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับเอาง่ายๆว่าเกิดเรามีไว้เนี่ยเราไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราจะใช้เนี่ยแต่เราไม่มีเนี่ยนะครับเพื่อนๆลองคิดดูว่าบ้านเราจะเละเทะขนาดไหนนะครับเครื่องบินรบไม่มีอาวุธไม่มีจรวดไม่มีระเบิดนะครับไม่ต่างจากเครื่องบินพาณิชย์ที่บินได้ด้วยความเร็วสูงแค่นั้นแหละครับนะเอาเป็นว่าเข้าใจกันตรงกันแล้วก็ไปดูนะครับว่า IRIS-T นี้มันมีความเป็นมายังไงนะครับและมันทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งเขาบอกว่า IRIS-T นี้นะครับมันเป็น five generation นะครับคือเป็นอาวุธที่จรวดที่อยู่ใน generation ห้า กันเลยทีเดียวนะครับถ้าไปเทียบก็ Python ห้า นะครับ เอ็ม ไนน์ เอ็กซ์ อะไรประมาณนี้ซึ่ง อาวุธที่อยู่ใน Generation ห้าเนี่ยเขาจะทำงานนะครับเป็น สอง ระบบนะครับระบบแรกก็คือระบบอินฟราเรดเหมือน Generation สี่ เลย แต่ถ้าว่านะครับเข้ามาเป็น Generation ห้า มันก็ต้องเหนือกว่านะครับ มันก็จะมีระบบเรดาร์นะครับ Seeker เข้ามาด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่ง IRIS-T นี้นะครับมีขีดความสามารถนะครับยิงได้รอบตัวไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะอยู่ทิศทางใดนะครับในรัศมีรอบครึ่งวงกลมนะครับซึ่งทำงานโดยระบบ Data Link มาช่วยเพิ่มขีดความสามารถนะครับดังกล่าวนะครับโดย Lock on after launch นะครับนอกจากนี้นะครับยังมีขีดความสามารถในการสกัดกั้นอาวุธนำวิถีนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธนำวิถีประเภทอากาศสู่อากาศครับหรือพื้นสู่อากาศก็ตามครับ Anti Missile Capability Aegis Incoming เอ ทู เอ and เอส ทู เอ Missile นั่นเองนะครับซึ่งอาวุธนี้นะครับเป็นอาวุธนำวิถี Generation ห้า นะครับอย่างที่แอดบอกไปตอนนั้นนี้ IRIS-T นี้นะครับย่อมาจากอะไรนะครับ IRIS-T นี้นะครับก็ย่อมาจาก Infrared Imaging System Tail Thrust Vector Controlled นะครับเดิมนะครับเป็นโครงการที่ประเทศเยอรมนีนั้นเป็นผู้ผลิตนะครับหรือว่าผู้พัฒนาอาวุธพิสัยใกล้นะครับเพื่อจะทดแทนนะครับ เอ็ม ไนน์ Sidewinder นั่นเองนะครับก็ได้มีการพัฒนานะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ มานะครับตอนนั้นก็เป็น เอ็ม ไนน์ Sidewinder อยู่นะครับจนพัฒนามาเป็น AMRAAM นะครับหรือว่า Advanced Medium Range Air to Air Missile นะครับจนมาเป็นอาวุธ Sparrow นะครับซึ่งถือเป็นอาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศระยะปานกลางของประเทศอังกฤษและเยอรมนีนั้นนะครับก็จะนำการพัฒนา AMRAAM แต่ก็ได้ดำเนินการนะครับระยะหนึ่งก็ประสบปัญหานะครับก็เลยเปลี่ยนนะครับมาพัฒนานะครับเป็น IRIS-T แทนนั่นเองนะครับก็เป็นระยะใกล้แต่ทว่านะครับก็สามารถทำงานได้ใกล้เคียงกับทาง AMRAAM เลยนั่นเองนะครับซึ่งลักษณะอะไรต่างๆนะครับหรือว่า Seeker นะครับที่ IRIS-T ของ แอด ที่แอดได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้นะครับ Seeker คืออะไรนะครับ Seeker Design Seeker นะครับของ IRIS-T นี้ใช้นะครับระบบ Scanning Image Generation System นะครับร่วมกับ Infrared Focal Plane Array Detector นะครับซึ่งต่างจากอาวุธนำวิถีแบบอื่นนะครับที่ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นแบบ Seeker Starring Matic Focal Plane นะครับหรือว่า เอฟ พี เอ นะครับซึ่งจะเป็นแบบ สอง มิตินะครับ Detector ของอาวุธ IRIS-T นี้จะมีขีดความสามารถมากกว่านะครับมีรวมไปถึงการสร้างภาพจำลองเพื่อที่จะเอาไปโจมตีเป้าหมายนั้นได้ดีกว่าอีกด้วยนั่นเองนะครับซึ่ง IRIS-T นี้นะครับลักษณะหน้าตาของเขานะครับก็จะเป็นแท่งยาวๆนะครับความยาวนะครับน้อยกว่า สาม เมตรนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัมความสามารถในการ direct hit นะครับสามารถทำได้อย่างแม่นยำก็คือเอาเป็นว่านะครับมีระบบกระทบแตกนะครับแล้วก็เฉียดก เฉียดระเบิดด้วยนั่นเองนะครับก็คือไม่จำเป็นต้องไปโดนตัวเครื่องบินนะครับถึงจะระเบิดนะครับแค่บินผ่านนะครับสักระยะ สี่ห้า ฟีตนะครับก็สามารถ bomb ได้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับ IRIS-T นี้นะครับและสามารถเลือกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำนะครับคือทางบริษัทของประเทศเยอรมนีเขาเคลมเลยครับว่า flare ไม่สามารถหลอกลวง IRIS-T ได้เพราะมันไม่ใช่ทำงานแค่อินฟราเรดอย่างเดียวไงนะครับมันก็มีระบบ seeker และก็เรดาร์นะครับเข้าไปช่วยเสริมเพื่อให้ IRIS-T นั้นไม่โดนล่อลวงด้วย flare ได้นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีขีดความสามารถในการสกัดกั้นทางอากาศและทางภาคพื้นได้ด้วยนะครับซึ่ง Warhead ที่เขาอัดเข้ามาใน IRIS-T นี้นะครับก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับซึ่งมีค่า Kill Probability ที่สูงมากๆนะครับสำหรับจรวดเพื่อที่จะเอาไปต่อสู้อากาศสู่อากาศนะครับและอัตราการติดตามเป้าหมายนะครับทำได้ดีมากขึ้นนะครับมีระบบ Infrared Seeker นะครับมีระบบ Image Processing นะครับที่ประมวลผลนะครับและก็ประสิทธิภาพขั้นสูงเข้ามาเสริมใน IRIS-T อีกด้วยมีขีดความสามารถนะครับที่จะทำงานร่วมกับ Helmet Mounted Housing นะครับหรือว่าหมวกที่สามารถหันซ้ายหันขวาแล้วอาวุธวิถีหันตามได้นั่นเองนะครับมีขีดความสามารถนะครับในการต่อต้าน ไอ อาร์ ซี เอ็ม นะครับหรือแม้แต่ ดี ไอ อาร์ ซี เอ็ม ด้วยเช่นกันนะครับและความสามารถนะครับที่จะติดตั้งแทนอาวุธนำวิถีตระกูล Sidewinder ได้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่า IRIS-T นี้เขาได้ออกแบบนะครับเพื่อให้นำมาใช้จ่ายนะครับกับประเทศที่เคยใช้ เอ็ม ไนน์ Sidewinder นั่นเองซึ่งประเทศไทยเราก็สามารถติดตั้งได้แล้ว IRIS-T นี้มันสามารถติดตั้งกับเครื่องบินรบอะไรได้บ้างนะครับก็ต้องบอกว่าทางบริษัทในประเทศเยอรมนีนะครับได้มีการผลิต IRIS-T นะครับจำนวนมากกว่า สามพันห้าร้อย นัดแล้วในปัจจุบันนี้ซึ่งได้มีการส่งมอบนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับอาวุธนำวิถี IRIS-T นี้สามารถติดตั้งกับเครื่องบิน Eurofighter Typhoon Tornado Gripen F แปด F Sixteen นอกเหนือจากประเทศที่ร่วมมือกันวิจัยแล้วนะครับก็ยังมีประเทศอื่นๆนะครับที่ได้มีการสั่ง IRIS-T นี้เข้าไปประจำการนะครับไม่ว่าจะเป็นเยอรมันกรีซอิตาลีนอร์เวย์สเปนนะครับสวีเดนนะครับและก็ยังมีประเทศออสเตรียรวมไปถึงซาอุดิอาระเบียนะครับที่ได้มีการจัดหา IRIS-T นี้ไว้สำหรับติดตั้งเครื่องบิน Eurofighter Typhoon เช่นเดียวกับสหภาพแอฟริกาใต้นะครับที่ได้มีการสั่งซื้อนะครับเครื่องบิน gripen ไปนอกจากนี้ก็ได้มีการสั่งซื้อ IRIS-T เข้ามาประจำการด้วยนั่นเองเช่นเดียวกับประเทศไทยเราในครั้งนี้แหละครับที่ได้มีการจัดซื้อ IRIS-T อาวุธนำวิถี Generation ห้า เข้ามาประจำการเพิ่มเติมในกองทัพนี้แล้วครับถ้าเกิดเพื่อนๆฟังมาถึงจุดนี้แล้วก็น่าจะหายสงสัยแล้วนะครับว่าทำไมกองทัพต้องไปซื้อมาอีกแล้วนะครับก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าซื้อมาทำไมนะครับและ IRIS-T นั้นสามารถทำอะไรได้บ้างแอดบอกเลยว่าเป็น อ่าขีอ่าเป็นไม่ใช่ขีปนาวุธติดขีปนาวุธเป็นอาวุธนำวิถีนะครับระยะใกล้ก็จริงระยะใกล้ถึงปานกลางนะครับแต่ถ้าว่ามันสามารถทำงานได้ล้ำสมัยนะครับถือเป็นขีปนาวุธเจเนเรชันห้าที่ไทยเรานั้นจำเป็นต้องมีต้องใช้เพื่อจะไปคู่กับเครื่องบินที่มันล้ำๆของไทยที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้ยังไงล่ะครับเพื่อนๆอ่านะครับฟังมาถึงจุดนี้แล้วน่าจะเข้าใจตรงกันแล้วเด้อนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับสงสัยยังไงก็คอมเมนต์มาสอบถามกันได้เด้อนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย